ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ผมว่าใหญ่แบบใหญ่กว่าเรืออันนี้คือเหมือนอยู่ข้างประมาณข้างเครื่องบินอะไรสักลำหนึ่ง
อันนี้จะเป็นใบที่เราดูเมื่อกี้นะครับต้นที่เตี้ยที่สุดยาว50 เมตร
อันนี้คือ import จากเยอรมันเหรอครับหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเสายิ่งสูงใบก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพื่อให้รับลมมากขึ้น
ฮัลโหล เฮ้ย มีเสียงสะท้อนออกมาด้วย
อ๋อแสดงว่าใบพัด
มีคนอยู่ข้างใน
กลวง
กลวงครับกลวง
เพราะมันเป็นเรื่องน้ำหนักมั้งเพื่อต้องการให้มันไม่หนักจนเกินไป
เปิดได้ปะครับพี่
ได้ครับ
โอ้โห
มันกลวงอยู่ข้างในมันกลวงอยู่ข้างใน
เปิดได้ไหมครับพี่เปิดดีกว่า
ฮัลโหล
สนยังไรไอ้หนุ่ม
จับเฉย
อ๋อ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่า
ๆยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อนี่ไงอ่ะให้ดู
ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับมันทำจากไฟเบอร์
อ๋อโล่ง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 
เปิดโล่งเลยถามหน่อยสิฮะ
โล่งๆครับ
เอาเท่าที่พอเปิดเผยได้กี่ตังค์ฮะอันนี้
รวมเนี่ยต่อต้นเนี่ยประมาณ100 ล้านต่อต้น โดยประมาณ
แล้วของ Wind Energy มีอยู่200กว่าต้น
200 กว่าต้นครับ
ต้นละ100
ต้นละ 100
ก็ร้อย
คูณเท่าไหร่นะ
270
280
20,000 กว่า
20,000 กว่า
20,000 กว่า